หรอถ้าเขาบอกรักแบบนี้เป็นบ้าตายเลยนะ <c oughs> คุยกับเพื่อน,นตัวเองทำไมมาไม่บอกอ่ะว่าจะขับมาเร็วสุภัยไหมนะแต่ผมสุภัยกว่าผมสุภัยกว่าที่กลับมาบ้านแล้วเห็นแฟนตัวเองนั่นงคุยอยู่กับใครก็ไม่บอกคิดถึงคิดถึงเนี่ยกับเพื่อนเขาขเป็นเพื่อนของเพื่อนเหรอใช่ก็คุยแบบเพื่อนแบบนี้ตลอดแหละ้าคุยกับเพื่อนแบบนั้นไอ้นี่ก็ต้องเป็นเพื่อนคนหนึ่ง เ,เขาจะไป,ไปบอกคนในนี้เมื่อกี้เนี่ยว่าไม่ต้องคุยกันแล้วเลิกกันเถอะทาได้เหรอไม่คุยกับเขาอ่ะเขาทาได้ทุกอย่างแหละให้ตัวเองสบายใจเลิกอ,อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียยไลน์ไปตรงน,นี้เลยนั่งก่อนไปไปเร็วนั่งก่อนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไลน์ไปเลยไม่ต้องโทรมาแล้วนะเกม <laughs> ไม่คุยกันแล้วว่าไลน์ไปแล้ว ทำไมต้องเลิกคุยไม่เคลียร์ตอบไม่ไดีอะยังไงต้องเลิกคุยเพราะมีคนที่สามเกมจบแล้วนะ ทดเวลาบาดเจ็บไม่ได้พี่เราแอบคุยกันสมพรเข้ามาเจอแก้ตัวไม่ได้บ่อเป็นอย่างเขาเข้าใจไว้คุยกันใหม่รอบหน้าเก็บสะโพกไปโยโกกับคนที่ใช่ ใช่เิอไทยสุดๆมาไม่บอกกันเลยนะเมื่อไหรว่างก็ค่อยโทรมาเดี๋ยวให้สัญญาณคุยกันตามสบายพรุ่งนี้เจอกับที่หน้าอำเภอ9โมงไป <c oughs> นัดพบที่หน้าอำเภอแล้วไปตอบลายด้วยหน้าอำเภพอคพุณพอรอนคะอะไรคุณชายลมโอ้โหผมเป็นชจ้ลม แล้วคุณเลือกแช้์แหละอวัยวะเหรอสมพลคุณจะขึ้นเสียงทคผมได้ยินอยู่คุณบอกตะเกียบตะโพกเขาโยกคนไม่ใช่ไม่ใช่เหรอเลิกกันมันเป็นแค่สเตตัสที่ถูกทิมนะเราเลิกกันสมพรมันเป็นแค่สเตตัสที่ถูกทิมมีฝักอะไรเยอะแยะมากมายเนาะสิเ<ส>ทน้องให้บอกน้องแน่สิเ<ส>ทน้องให้บอกน้องแน่มึงฟังแต่ชุกเหรอมันอ๋ออัมพ์พ่อเราค่อยคุยกันใหม่นะสมพรอำมพ์อ